Chef on Train สนับสนุนโดย หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา7-Eleven ครั้งแรกของประเทศไทย กับรายการแข่งขันทำอาหารบนรถไฟ ที่จะพาผู้ชมไปค้นหาวัตถุดิบเด็ดประจำจังหวัด เพื่อนำมาทำเมนูพิเศษ ผู้ชนะจะได้รับเงินรางวัลมูลค่า 1 ล้านบาท และเป็นแชมป์ Chef on Train คนแรกของประเทศ ใน EP 2 ที่กรุงเทพมหานคร กับการยกระดับการทำอาหารด้วยเมนูจากเส้น และการทำบะหมี่รถไฟใน Main Mission มีผู้เข้าแข่งขันที่ไม่ได้ไปต่อ 2 คน นั่นก็คือ COT 03 ทีมกับ COT 06 V และในวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งมีสถานีรถไฟที่เก่าแก่แต่คลาสสิกซ่อนตัวอยู่ ใครจะได้ไปต่อหรือตกขบวนรถไฟในวันนี้ติดตามได้ใน Chef on Train
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Chef on Train รายการแข่งขันทำอาหารบนรถไฟรายการแรกในประเทศไทยค่ะ และวันนี้นะคะเราอยู่กันที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ วันนี้นะคะทุกคนค่ะจะต้องหาวัตถุดิบประจำจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ มารังสรรค์สุดยอดเมนูค่ะเพราะเราจะหาผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะ ที่จะได้เป็นแชมป์คนแรกของ Chef on Train และรับเงินรางวัลมูลค่า1 ล้านบาทค่ะ ก่อนจะถึงช่วง main mission นะคะ จะบอกว่าเรามีโจทย์ให้ทุกคนต้องทำแต่จะไม่ปล่อยให้แบบทำกันเองนะคะ เพราะว่าเราจะมีแขกรับเชิญอีก2ท่านค่ะ ที่มาร่วมทำภารกิจกับเรานะคะ ต้องบอกว่าเป็น creator สุดฮอตมากๆเลยค่ะขอต้อนรับคุณปิงลี่ เฟมัสค่ะ ขอต้อนรับคุณพั้มกิ้นค่ะ
อ่ามี
เดี๋ยวนะคะ
ให้มันรู้สวัสดีค่ะพี่ทอยสวัสดีค่ะพี่ทุกคน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ คือ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เราไม่ได้ประกวดแบบ The Face นะคะทราบไหมคะว่านี่คือเป็นรายการอาหาร
อ้าว ทราบค่ะ
ทราบค่ะ
ทราบนะคะ
ใช่ค่ะ
ทราบพอทราบ
ค่ะ
แต่ว่าเรามีจริตนางงามเกินร้อย
อันนั้นโอเคเลย แต่จะถามว่าทั้งสองท่านทำอาหารไหมคะโดยปกติ
หนูเนี่ยเป็นสายกินมากกว่าแต่แอบมีทำบ้างนิดหน่อย
ใช่ เมนูเด็ดของเราคืออะไร
ยากเลยหนูไปเรียนที่โกดองมองเบอร์
คือ โกดองเบอร์ค่ะ
ข้าวไข่เจียวหมูสับ
โอ้ยากมาก
หนูเรียน16 ปี
โอ้ แม่ทำตอน6 ขวบเหรอคะ อันนี้เมนูเด็ดของเราเลย
เมนูเด็ดหนูเลย
มาทางฝั่งนี้บ้างค่ะ
ค่ะเพราะ
ปกติทำอาหารไหมคะ
ทำค่ะทำเองด้วย
เมนูอะไรที่เราทำบ่อยๆเฮ้ย
น้ำเงี้ยวค่ะขนมจีนน้ำเงี้ยว
advance เป็นสาวเหนือก็เจ้า
เป็นสาวภาคกลางค่ะแต่ชอบกินมาก
เดี๋ยวจะลองดูเลยเริ่มต้นที่น้ำเงี้ยว
ใช่ วันนี้น้ำเงี้ยวเหรอ
เริ่มต้นที่น้ำเงี้ยวเนี่ย
ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าสุพรรณบุรีแต่ว่านอกจากทำอาหารแล้วอะทั้งสองคนมีใจรักการแข่งขันไหมคะเพราะว่าเราอยู่ในการแข่งขันกัน
ได้หมดเลยค่ะเพราะว่าปิงเนี่ยเป็นนางงามมาก่อนแล้ว
ไม่มีมงนะคะแต่หนูก็ชอบการแข่งขันหนูไม่ชอบแพ้ใครค่ะ
ค่ะ คิดว่าเราสามารถเอาชนะเขาได้ไหมคะ
ดูจากการแนะนำตัวเมื่อกี้ข้าวไข่เจียว
ข้าวไข่เจียว ได้
ก็รู้แล้ว
16 ปีก็ดองเบอร์
ว่าหนูชนะแน่นอน
ถ้าเกิดรักการแข่งขันขนาดนี้นะคะเราจะให้ทั้งสองท่านเป็นหัวหน้าทีมในการแข่งขันโจทย์นี้ค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
ซึ่งกติกาของเรานะคะ
ค่ะ
เราจะให้หัวหน้าทีมทั้งสองคนค่ะ
ค่ะ
เลือกลูกทีม
วาย
ทีมละ4 คนตอนนี้เชิญทั้งสองท่านเลือกลูกทีมได้เลยค่ะเฮ้ย
นี่ก่อนเลย
หนูเคยเห็นเขาอะ
โอ๊ย ทำไมเรา
มันไม่เคยเห็น
ดูแล
ไม่น่าเชื่อว่ามึงจะเลือกเขาจากฝีมือ
เขาเก่งมาก
มา
เอ้า หนูดูเขาตลอด TikTok เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดีค่ะไปว่าคนนี้
เฮ้ย
หนูว่าต้องมีตัวแรงให้หนูหนึ่งอันคุณพี่มาอยู่กับหนูค่ะ
ตอนนี้เราเหลือผู้เข้าแข่งขันอีก2 คนนะคะ
ค่ะ
เราจะให้ทั้งคู่ค่ะหัวหน้าทีมไปเลือกพร้อมกันเลยค่ะถ้าจอยนับแล้วพร้อมนะคะ1 2 3ไปค่ะ
โอ้โห ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะนี่มา
จะมีการเปลี่ยนใจอะไรไหมคะ
หนูไม่เปลี่ยนค่ะหนูเชื่อว่าลูกทีมหนูแต่ละคนเนี่ยมีความเปล่งประกายอยู่แล้วมั่นใจ
โอ้โหดูแค่ความสูงก่อนค่ะนี่ ยังเป็นมาตรฐานเลยความเป๊ะขนาดนี้
ถ้าเกิดว่าพอใจในลูกทีมแล้วนะคะขอบอกโจทย์เลยว่า
ค่ะ
วันนี้นะคะ
ค่ะ
โจทย์ของเราก็คือ
คือค่ะ
ค่ะค่ะ
คือค่ะ
ว่านะคะเราจะให้ลูกทีมของเราทั้ง4 คนนะคะ
ค่ะ
ทำเมนูออเดิร์ฟ จากวัตถุดิบต่อไปนี้ค่ะแหนมตุ้มจิ๋วไส้กรอกเวียนเนอร์ชีสแท่ง
อ๋อ
ออกมาแล้วค่ะ
ออกมาแล้วออกแล้วค่ะ
ออกแล้วเหรอ
ออกเลยเรียบร้อยค่ะ
เก็บไว้ก่อนแต่หัวหน้าทีมของเราค่ะ
ค่ะ
ฮะ
คุณมี mission ด้วยคุณจะต้องทำ
นี่แหละ
เครื่องดื่มม็อกเทลให้คณะกรรมการซึ่งเครื่อง
โอ้โห
ก็
ดื่มของคุณมีผลกับคะแนนของลูกทีมคุณด้วย
อ้าว
ไม่ได้กดดันไม่ได้กดดันแต่ถ้าคุณทำเครื่องดื่มไม่ดีลูกทีมคุณอาจจะตกรอบได้
ฝั่งนี้มีใครรีบกลับบ้านปะคะ
ไม่
ฝั่งนี้ไม่มีอยู่แล้วค่ะ
อันนี้คือขิงกันแล้วเหรอค
ได้ค่ะเริ่มละ
เริ่มแล้ว
ะทีมฝั่งปิงลี่พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ทีมฝั่งพัมกินพร้อมไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเริ่มลงมือได้เลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มลงมือได้เลยค่ะ
ไม่ทำอะไรอ่ะเขาวิ่งกับเขาก่อนไปวิ่งกับเขาก่อน
ไม่วิ่ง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 จะเริ่มทำแล้ว
คุณแม่ทำอะไรคะฝั่งนี้ไหนเล่าให้ฟังหน่อย
กำลังตัวอยู่อีบ้า
ความป่วนในวันนี้มาจากแม่ทีมทั้งสองคนปิงลี่และพัมกินเรียกได้ว่าตบตีกันซีนช่วยเหลือลูกทีมตัวเองอย่างสุดฤทธิ์
วายคุณแม่ทำอะไรอุ้ยทำไมของอันใหญ่จังอ่ะเขาไม่ได้ทำเหล้าถังให้ทำค็อกเทล
กำลังลองสูตรอยู่บอกว่าเมื่อกี้เรายังไม่เสร็จเลยผู้หญิงพร้อมตำรวจมายา
แม่อย่าเล่นค่ะ
เอาดิ
เอาไปเอาอันนี้
แต่คนที่สนุกสุดๆน่าจะเป็นแม่ทีมทั้งสองคนนี้มากกว่านะ หลังจากพ้นความวายป่วงมาแล้วปิงลี่และพัมกินก็เริ่มปรับโหมดจริงจังหันมาทำม็อกเทลของตัวเองอย่างตั้งใจสุดๆ
มีโยนพี่พิงมีโยนหรือเปล่าหนูมีโยนนะคะ
ยังไม่ค่อยเฮ้ยยีพาน ว้าย ไปแล้วกระเด็นไปแล้ว กระเด็นไปแล้ว
ทางแม่ทีมปิงลี่ดูเหมือนจะยังไม่ลงตัวกับรสชาติม็อกเทลที่เธอทำสักเท่าไหร่ส่วนทางแม่ทีมพัมกินมีการใส่ไข่ขาวเข้าไปในม็อกเทลของเธอด้วย
ฝั่งนู้นทำอะไรอะคะ
ไม่บอกครับไม่บอก
เป็นแม่ลูกอะไรคะตอนนี้ แม่ลูกผูกจิตค่ะ
ไม่เครียดแม่แต่อย่าทำครัวโลก็พอข้างหลังโลกมาก
หันมามองลูกทีมพัมกินมีการทอดพริกและแหนมแต่ยังดูไม่ออกว่าจะเป็นเมนูอะไรกัน
ทุกคนครับเมื่อกี้ชีสเรายังไงนะเราเดี๋ยวยัดไส้ตรงกลาง
อะไรลูกชีสเหรอ
ใช่ใช่
เอาวางข้างในแล้วอบไหมปิดฝาอบเลย
โอเค
หันมามองแม่ทีมปิงลี่เริ่มเปลี่ยนทางใส่ส้มลงไปดูเหมือนเธอจะยังไม่มั่นใจในรสชาติม็อกเทลตัวเองสักเท่าไหร่ ในขณะที่พัมกินใส่ไข่ขาวเข้าไปก็ดูดีไปได้สวยเลยล่ะครับ
เลิศ เลิศ
จะให้หวานชุบไข่ทีเนาะ
อ๋อหรือทอดแค่นี้ก็ได้แล้วนะ
ได้ใช่ปะ
ของเซเว่นอร่อยอยู่แล้วนี่
นะ
ติวผู้เชี่ยวชาญด้านขนมหวานได้นำอะไรบางอย่างมาปั่นแต่ก็ยังดูไม่ออกส่วนแม่ทีมปิงลี่เปลี่ยนสูตรอีกแล้วโอ้ยจะไหวไหมเนี่ย
ของมึงดีเลยอ่ะ
จริงไหมเนี่ย
จริงของมึงดีเลยอ่ะ
ของพี่ก็อร่อยอันนี้เสิร์ฟอันนี้แหละ เพื่อนรักพี่รักน้องรัก
กูเทใส่นะคะกูเทใส่จริงๆนะคะ
จองรถกลับบ้านกันได้เลยนะคะทีมนี้
โนค่ะ
เห็นไหมล่ะอุ้ยทีมพัมกินเก่งมากไม่เคยเห็นเชฟคนไหนเก่งเท่านี้มาก่อนเลยค่ะ
น่าจะทำอะไรแต่เดิมๆนะคะหนูว่า
หนู อุ้ยห้ามช่วยหรือเปล่าคะห้ามช่วยขนาดนั้นหรือเปล่าคะ
ช่วยได้ค่ะเขามีการช่วยกันค่ะในทีมค่ะ
ตอนนี้ติวได้เข้ามาช่วยปรุงสูตรม็อกเทลกับแม่ทีมของเธอแล้ว ลูกทีมคนอื่นๆ ก็เร่งทำเวลากันอย่างมาก มีการนำแหนมมาคลุกแป้งทอด แต่เอ๊ะ พิมพลอยเอาข้าวมาทำอะไรล่ะครับเนี่ย
ประมาณ
เดี๋ยวหนูจะทำเป็นสีเสิร์ฟแล้วนะ แล้วก็ราดหน้า หรือว่าจะทำเป็นแผ่น
เป็นแผ่นไปก่อนปะ
พิมพลอยมานี่
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
โอเคงั้นแค่คลุกใส่ไป
อร่อยนะ
หรือว่าพอแล้วเพราะว่ามันกินเหมือนกินเย็น
ผมว่าอร่อยละ
ไม่ต้องอะไรแล้วนะ
เอออร่อยละ
ว้ายเลิศเขาเรียกว่าเป็นเสียงของชัยชนะ
ไม่สวยก็ช่วยไม่ได้นะคะ
ได้แล้วเหรอ
หวายทีมทำกิน professional มากเลย
พูดจาเพอเจอร์นะคะคนคนนี้นะคะให้เดี๋ยว
เมนูของทีมนี้คืออะไรคะ
เป็นฟิวชั่นค่ะ เป็นอาหารเป็นไทยฟิวชั่นค่ะ
ไทยฟิวชั่น
ไทยฟิวชั่นเป็นผัดกะเพราแหนมค่ะ แล้วเราก็ roll แบบคล้ายๆซูชิอะค่ะ เป็นไทยฟิวชั่น
อ้าว
ไทยยกระดับค่ะ
พี่จอยชิมของหนูคือที่สุด เป็นเรื่องไปเราไหมคะ
เฮ้ยอร่อยนะเฮ้ยมันจี๊ดจ๊าดมากเลยอ่ะ วิก็อร่อย
น่าเห็นไหม
เฮ้ย
สดชื่น
มาถึงเมนูของทีมนี้เลือกทำเป็นอะไรคะสำหรับออเดิร์ฟพิซซ่าทำไมถึงเลือกพิซซ่า
มันเหมาะที่จะเป็นออเดิร์ฟค่ะ อันนี้มันเป็นอะไรที่ว้าวซ่าเพราะว่ามันอยู่กับแหนบแล้วมันดูว้าวมันดู
พิซซ่ากับแหนมมันดูเป็นแบบฟิวชั่น
ใช่ค่ะใช่ค่ะมันเป็นความคิดสร้างสรรค์ด้วยอะไรด้วย
สร้างสรรค์นะอันนี้คือทอดอะไรอยู่คะเนี่ย
อันนี้จะเป็นตัวแป้งพิซซ่าค่ะ เราจะทำจากข้าวผสมแหนมค่ะ ใช่ แล้วก็จะมีหน้าเป็นซอสต่างๆค่ะ
ค่ะ ซึ่งหน้าเราคืออะไรจ๊ะ
เป็นครีม
เกียวเล่ครับ
เกียวเล่กะหล่ำปีค่ะ แล้วก็มีไส้กรอกผัดกับซอสมะเขือเทศค่ะ
แล้วสิ่งนี้คืออะไรคะเราทำเป็นแบบแป้งเหรอ
นี่เป็นข้าวทอดครับผสมแหนมเป็นข้าวผัดแหนมทอด
เฮ้ย เก่งนะคือเอาประยุกต์เอา
ตรงนี้ก็มีแหนมทอดนะ
ผสมแหนม
ตรงนี้ก็แหนมทอด
อันนู้นเขาก็มีแหนมทอดนะ
ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันทอดไม่เหมือนกัน
เอาคนละแบบนะ
แหนมทอดเฉยๆอ่ะเอามาพูด
โอ้โห ขิงกันหนักมาก แบบไม่มีใครยอมใครกันเลยทีเดียว แต่แหนมทอดของใครจะเข้าวินต้องมาลุ้นกันต่อ
ได้ค่ะเดี๋ยวเขาให้
เอาชีสอีกไหมพี่
ฮะได้ใส่แล้วทอดได้
อันนี้คือพิซซ่าเรียบร้อยแล้วยังไงคะโอเคลูกทีมโอเคหรือยัง
โอเคค่ะนี่เขากำลังจัดจานกันแล้วค่ะกำลังน่ารักน่ารัก
แล้วก็คือเครื่องดื่มแล้วก็คือได้แล้ว
ใช่ค่ะ
นิ่งแล้วโอเค
เข้าสู่ 5 นาทีสุดท้ายของ Tie-in Mission ผู้เข้าแข่งขันทุกคนกำลังเร่งจัดจานของตัวเองให้ออกมาสวยงามอย่างที่สุด
อ่ะเขามากันคนละแนวนะอันนี้ดูเป็นแบบญี่ปุ่นอันนี้ดูเป็นแบบอิตาลีนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง
ได้นะ โอเคมาลองชิม
เดี๋ยว
เราต้องทำน้ำกันเลยไหม
เดี๋ยวค่ะทำไมทีมนู้นมาขโมยทีมอันนี้ได้ยังไงอะคะ หิว
หวาน
แล้วของเราเสร็จหรือยังชิมของเราหรือยัง
อร่อยมากชิมแล้วของเราอร่อยกว่า
ของเราอร่อยกว่าด้วย
ของเขาอร่อยกว่า
อุ้ย
ของเราอร่อยกว่า อุ้ยอร่อยมากหนูชอบจริงๆเพราะว่าน้องเขาเก่งกันมากอะสามารถเอาเมนูในเซเว่นอีเลฟเว่นอะมาประดิษฐ์มาพลิกแพลงให้มันกลายเป็นอีกหนึ่งเมนูแล้วดูดีด้วยแล้วรสชาติดี
เสร็จแล้ว
1 นาทีสุดท้าย
เร็วเร็วเต็มเบิร์นไปครับ
เสร็จแล้วนะคะเสร็จหรือยังคะ
ให้ช่วยไหมมีอะไรให้ช่วยไหมครับฝั่งนู้นมีอะไรให้ช่วยไหม
5 4 3เสร็จยัง2 1ปล่อยมือเลยค่ะ
โอ้โห
ช่วงหน้าพบกับภารกิจหลักของรายการจะเป็นอะไรนั้นต้องติดตามกันดู
พร้อมไหมคะ
เริ่มได้เลยค่ะ
ทุบมือโอ๊ย
พี่ปิงพี่ปิง
เล็บหมดแล้ว
ไม่ทันแล้วอ่ะ
ไหนใครไม่ทันคะ
Chef on Train